สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ มาวันนี้นะครับ วันนี้เรามา ดู นะครับ พระคำข้าวรุ่นสองนะครับ รุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับ จุด นะครับ จุดดูยังไงดูตรงไหนนะครับ วันนี้เดี๋ยว ผมจะมาแกะออกจากกรอบให้ดูเลยนะครับ มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มาได้ครีมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ๆมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ รุ่นสองจะสร้างสร้างเยอะกว่ารุ่นแรกนะครับพี่ๆแต่ว่า สร้าง ปีต่อปีเลยนะครับ นี่ มาดูไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ นี้สภาพสวยนะ สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ มา มาดูใกล้ๆนะครับ โอ้โห ออกมาแล้วสวยมากพี่ๆนี่นะครับ ปิดทองสวยนะครับ ผิวจะมีคราบขาวๆนี่เป็นคราบแป้งนะจะเป็นคราบแป้งรองพิมพ์นะครับเนี่ย ปิดทองได้สวยมากนะครับ สวยจัดเลยนี่ด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่ๆด้านข้างแถดูง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า เราดูตรงนี้นะครับ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยจะ สวยนะครับเท่ากันนะนี่องศาเท่ากันนะครับ นี่ ขอบบังคับพิมพ์นะพี่พี่สังเกตนะ เขาจะ สวยนะครับขอบสวยนะ เนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้รุ่นหนึ่งรุ่นสองจะดูยังไง รุ่นสองนะถ้ามีตัวเทียบนะครับถ้ามีตัวเทียบนะ อ่ารุ่นสองจะใหญ่กว่า นิดนึงนะครับ เพราะว่ารุ่นสองนี่เขา เอาพิมพ์มาจากรุ่นแรกนะ รุ่นแรกก็จะเล็กกว่านะครับขนาดขนาดองค์พระก็จะเล็กกว่านะครับ แล้วก็จุดสำคัญเลยนะครับ ที่ดูนะครับก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับใต้ข้อศอกนะครับใต้ศอก นะครับหลวงปู่นะตรงนี้นะ จะมีติ่งเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่มีปิดทองนี่จะเห็นชัดเลยนะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็ชัดนะ ปิดทองสวยๆนะฮะปิดทองเก่านะ นี่นะครับ อันนี้แท้ทันถึงยุคแน่นอนนะครับ สวยๆเลยนะครับพระคำข้าวรุ่นสองนะครับ นี่เอามาให้พี่ๆชมพี่ๆดูวันนี้นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบก็ประมาณนี้นะพี่นะ เนี่ยครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับไปก่อนครับสวัสดีครับ